วันนี้มีสามหัวข้อครับสามเรื่องที่เป็นประโยชน์กับ คนเลี้ยงนกมือใหม่นะครับ หนึ่ง ดูแลนกลูกป้อนเรายังไงนะครับไม่ให้มันป่วย สอง สังเกตอาการยังไงครับว่ามันป่วย และสาม การดูแลเบื้องต้นเมื่อรู้ว่านกเราป่วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับมีคำแนะนำให้นะครับผม สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet นะครับ วันนี้ก็จะมา อาบอกวิธีการ ดูแลลูกนก เบื้องต้นนะฮะสำหรับนกลูกป้อนของเราที่ซื้อมาเลี้ยงกันนะครับ ก็คือ ดูแลยังไงไม่ให้เขาป่วย นะครับสำหรับลูกนก แล้วก็ สังเกตอาการยังไงนะครับว่านกลูกนกของเราที่เลี้ยงอยู่เนี่ยมันป่วย นะครับแล้วก็สามก็คือ อวิธีดูแลเบื้องต้นนะฮะในในช่วงของอาการยังไม่หนักหรือว่าอาการเริ่มต้นที่เราสังเกตเจอเนี่ย แล้วดูแลยังไงนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าเกิดอาการหนักก็คงต้องไปหาหมอกันนะครับผม เอาเริ่มแรกเลยนะครับ วิธีก็ การป้องกันและก็ดูแลลูกนกไม่ให้ป่วยนะครับก็คือ ลูกนกเนี่ย ในช่วงของเขายังเด็กอยู่นะครับ ในช่วงของอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงนี้ หลังจากที่เราได้ลูกนกมาเอามาเลี้ยงเอามาป้อนอยู่ที่บ้านนะครับ บางท่านก็มี อยู่ในห้องแอร์นะครับห้องแอร์อากาศเย็น ในที่ที่มีลมโกรกอันนี้นี่คือข้อห้ามเลยนะครับสำหรับลูกนกนะครับ ถ้าเรา ไม่มีกรงหรือว่าลูกนกเรายังเด็กอยู่เนี่ยก็เอาใส่กล่องหรือตะกร้านะครับ ตะกร้าพลาสติกนะครับแล้วก็ เวลา ป้อนอาหารเสร็จ ก็เอาเขาไว้เอาเขาไว้ในกล่องหรือในตะกร้าแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ถ้าในช่วงของ ของที่อยู่ในห้องแอร์ก็คงต้องหาไฟนะครับ ให้ให้ไฟใช้ไฟกกนกลูกนกนะครับให้มีอุณหภูมิที่อุ่นๆหน่อย ช่วงนี้ก็หน้าร้อนน่าจะอยู่สักประมาณสักยี่สิบห้าองศากำลังดีนะครับให้ลูกนกอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะครับจนกว่าเขาจะแข็งแรงหรือว่าอายุประมาณสัก เดือนกว่าสองเดือนเงี้ยอันนี้เริ่มเอาออกมาอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็สองก็คืออย่าให้ลูกนกอยู่ในที่ลมโกรกนะฮะถ้ามีลมโชยผ่านเงี้ยลมมันเย็นๆอย่างเงี้ยครับ ลูกนกโอกาสที่จะเป็นหวัดง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องต้องดูแลเขา ค่อนข้างเหมือนเหมือนเรามีลูกเล็กๆอยู่ที่บ้านนะครับ ให้ความอบอุ่นของเขานะครับอย่าให้เขาแบบอยู่ในที่อากาศเย็นมากเกินไป แล้วก็ร้อนเกินไปก็ไม่ได้นะครับ บางท่านนี่คือแบบกกไฟทั้งวันทั้งคืนแล้ว ดูอุณหภูมิที่สามสิบ สามสิบห้าอะไรเงี้ยอันนี้คือเยอะไปนะครับลูกนกก็คือ ไม่สบายได้นะครับ เขาจะหอบแล้วก็เขาจะ ระบายน้ำออกจากตัวเขาเกินไปแล้วก็เขาจะป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้อยู่ในที่อุณหภูมิแบบ สบายๆปกติอะครับ ร้อนเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เย็นเกินไป อันนี้ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ลมโกรกไม่ดีนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นที่เราต้องต้องสถานที่ที่เราจะต้องให้เขาอยู่นะครับ อยู่ในกล่องก็คือเอาผ้าคลุม ถ้ามีลมโกรกก็เอาผ้าคลุมไว้นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้กกลูกนกนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ไฟกกเนี่ย ช่วงนี้ก็คิดว่าไม่จำเป็นนะครับ ไม่ต้องกกก็ได้นะครับ เราสามารถใช้ไฟใช้ใช้อุณหภูมิในห้องปกติได้ที่ไม่ได้เปิดแอร์นะฮะ แต่ถ้าเปิดแอร์เนี่ยรบกวนกกไฟเลยนะครับ ต้องกกไฟนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้เขาอยู่ในที่ที่แบบ สบายๆนะครับ อากาศปลอดโปร่ง แต่ว่าไม่ลมไม่โกรกนะฮะ อากาศระบายได้ดีนะครับ อย่าให้ร้อนเกินไป อย่าให้เย็นเกินไป อันนี้คือสิ่งที่เราต้องดูแลนะครับ แล้วสองก็คือ เมื่อนกป่วยเนี่ยเราจะสังเกตอาการยังไง ในลูกป้อนเนี่ย ในนกเล็กลูกป้อนที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย ถ้าเขาซึมนะฮะเขาจะไม่ร้อง เขาจะซึม เขาจะแบบ ตาเขาจะปลือนะฮะ ตาเขาจะไม่มีความสดใสนะฮะ อย่างเงี้ยครับ ไอตัวนี้นี่คือ ลูกนกปกตินะฮะ ตาเขาจะสดใส นะฮะ สังเกตดวงตาเขานะครับ จะลืมตาสดใส จะไม่ขนพองนะฮะ จะไม่ซุกหัว นะครับ ถ้าเขาแบบซุกหัวทำขนพองๆฟูๆนะครับ ตานี่ปลือๆหน่อย ตานี่แบบเหมือนกับแบบตาซึมๆฮะ เราจะดูสังเกตดูเลย นกปกติกับนกที่ป่วยเนี่ย เราจะดูดูง่ายนะครับ ถ้าเขาซึมเขาขนพองนะครับ ซุกหัว ตาซึมซึม ถ้าเกิดว่าตรงจมูกเขานะฮะ ตรงนี้นะฮะ มีน้ำใสๆไหลออกมานั่นคือน้ำมูกนะฮะ แสดงว่าเขาเป็นหวัด นะฮะ สังเกตที่ อุจจาระเขาที่เขาอึออกมานะครับ ถ้าแบบเป็นเมือก ขาวๆเป็นเมือกแล้วไม่เป็นก้อนเลย อันนั้นคือมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหาร นะครับ ส่วนมากลูกนกก็จะเจออยู่สองอย่างเนี่ยครับ หนึ่งระบบทางเดินหายใจเป็นหวัดไหมนะครับ ถ้าจมูกแห้งๆอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ลูกนกมีอาการสะอึกหรือจามไหมนะครับถ้าไม่มีก็โอเคนะ แล้วสังเกตอีกอย่างก็คืออุจจาระที่เขาออกที่เขาถ่ายออกมานะครับ สังเกตดูว่ามันเป็นก้อนไหม ถ้าเป็นก้อนเหลวๆ แล้วมันเป็นเมือกด้วย อันนั้นแสดงว่า นกมีปัญหาละ นะครับ ซึ่งอาการพวกนี้เราสามารถสังเกตได้ทุกวันนะครับ หลังจากป้อนอาหารแล้วคอยดูสังเกตเขาดูนะครับ พองขน ขนตาปลือๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าตาปลือๆพองขนแล้วก็ซุกหัวแบบอยู่ไหนก็ซึมไม่ค่อยล่าเริง อันนี้คือนกป่วยนะครับ แต่ถ้าหลังจากที่นกป่วยแล้วนะครับ นกป่วยแล้วก็ ดูแลยังไงเบื้องต้นเลยนะครับ เบื้องต้นก่อนเนี่ยผมไม่แนะนำยานะครับ ไม่แนะนำยาเลยก็คือ จับกกไฟก่อนเลยนะครับ ให้อยู่ในที่อุณหภูมิ ค่อนข้างจะอุ่นเลยนะฮะ ทั้งวันถ้าใครที่ยังไม่ได้กกไฟนะครับแต่ว่าถ้าใครที่กกไฟอยู่แล้วเนี่ยก็เพิ่มอุณหภูมิเข้ามาอีกนิดนึงให้ลูกนกอยู่ในที่อาการอุ่นกินอาหารอุ่นๆนะครับลองป้อนอาหารดูป้อนอาหารอุ่นๆนะครับ แล้ว ถ้าสังเกตอาการเนี่ย สัก หนึ่งวันถ้าอาการไม่ดีขึ้นปุ๊บนี่ต้องไปหาหมอละนะครับเพราะว่านกพวกนี้เนี่ยมาไวไปไวนะครับโรคพวกนี้นะครับบางคนนี่นกเพิ่งเป็นสองวันสามวันนี่เรียบร้อยละนะครับก็คือสูญเสียนกตัวนั้นไปเลยนะครับ ซึ่งยาเนี่ยผมไม่แนะนำให้หาเองนะครับบางคนอาจจะใช้แบบ ยาสำหรับไก่อะไรพวกนี้ครับคือ อ่าถ้านกตัวนั้นโชคดีหรือว่าเราให้โดสที่ถูกต้องไป ซึ่งเราไม่ใช่หมอนะครับเราจึงไม่รู้ว่า เราจะให้ยาขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับถ้านกตัวนั้นโชคดีได้ยาที่มันพอเหมาะ รักษาก็รักษาอาการเขาได้เขาก็รอดก็โชคดีไปแต่ถ้าบางตัวเนี่ย อาจจะเป็นเยอะแล้วเราให้ยาน้อยไป เขาก็ไม่รอดนะครับอันนั้นคือ มันเสี่ยงโอกาสที่จะสูญเสียนกเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้หลังจากที่กกไฟแล้วเนี่ยปุ๊บก็สังเกตอาการถ้าไม่ดีขึ้นปุ๊บป้อนอาหารสักหนึ่งมื้อไปถ้ายังไม่ดีขึ้น ก็พาไปหาหมอดีกว่านะครับหาหมอที่เขาแบบรักษาเกี่ยวกับสัตว์ปีกได้นะครับ เขาจะรักษาตามอาการอยู่แล้วคุณหมอเขาจะดูอาการซึ่ง เคยพานกไปหาหมอเนี่ยคุณหมอเขาจะจับนกชั่งน้ำหนักเลยนะครับชั่งน้ำหนักดูก่อนอ๋อถ้านก น้ำหนักประมาณที่นี้เวลาเขาจะให้ยาเขาจะให้ตามโดสที่เขาได้เรียนมานะครับซึ่งเราไม่รู้ นะครับเราไม่ใช่หมอเราไม่ได้เรียนมาเพราะนั้น ยังจึงไม่อยากแนะนำให้ให้ให้รักษากันเองนะครับพาหาหมอดีที่สุดนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็วันนี้จริงๆแล้วเนี่ย จุดประสงค์หลักก็คือ เอ่ออยากจะมาเตือนเตือนเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ทุกท่านที่กำลังคิดจะจะเลี้ยงนกหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยกำลังคิดจะซื้อลูกนกมาเลี้ยงนะครับ โดยเฉพาะนกแก้วโม่งเนี่ยช่วงนี้เนี่ย มีนกป่าออกมาเยอะมากนะครับซึ่ง บางท่านหรือว่าเพื่อนสมาชิกบางคนเห็นว่า มันราคาถูกดีนะครับ แล้วก็เลยไปซื้อมาเลี้ยงกันนะครับ ก็คือ เสร็จแล้วเนี่ยความสูญเสียเนี่ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะฮะมีหลายๆคนมากเลยนะครับไม่ได้ซื้อนกจากผมหรอกแต่ว่าติดตามเพจผมแล้วก็หาความรู้จากเพจ เอาลูกนกมาเลี้ยงบางคนไปซื้อมาจากแหล่งที่แบบเขาขายนกกันเยอะๆซึ่งเป็นนกป่าเนี่ยซื้อมาในราคา สองพัน กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ซื้อมาเลี้ยงแล้ว พอนกป่วยก็จะ ส่งรูปส่งวิดีโอส่งขอคำแนะนำมานะครับ ซึ่งผมก็ให้คำแนะนำเท่าที่ผมให้ได้นะครับ กกไฟบ้างพาไปหาหมอเถอะอะไรเงี้ยบางคนก็โชคดีก็คือไปหาหมอทันเวลาก็คือรอดนะครับนกก็อาการดีขึ้น บางคนก็ ไม่ทันเวลานะครับ สูญเสียนกตัวนั้นไปเนี่ยซึ่ง ทำให้ความรู้สึกของผมทำให้ผม รู้สึกว่าแบบรู้สึกหดหู่ใจนะครับเห็นเห็นนกที่ที่ เข้าใจว่าเราซื้อมาเราอยากเลี้ยงเพราะว่าเราชอบเรารักมันนะครับพอเข้ามาแค่นิดเดียวก็ เข้ามาแค่หนึ่งวันมันก็จะกลายเป็นความผูกพันของคนที่เลี้ยงกับลูกนกแล้ว แต่เวลาเราสูญเสียเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกสงสารนะครับแค่ส่งรูปมาให้ผมดูเนี่ยผมยังสงสารเลยฮะอ๋อพี่นกไม่รอดแล้วนะ เขาเสียแล้วนะครับ ไม่ทันอะไรเงี้ยบางทีบอกพาไปหาหมอมาแล้วอาการไม่ดีขึ้นก็ไม่ทันอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยนะครับว่า ลูกนกจากฟาร์มอาจจะมีราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับซึ่งอย่างของผมเนี่ยมันมีใบครอบครองด้วยราคามันก็จะสูงขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัวนะครับ ถ้าใครบอกว่าเออ ผมไม่พร้อมที่จะเลี้ยง นกราคาสูงขนาดนี้เนี่ยผมอยากเลี้ยงแบบธรรมดาแบบไม่มีใบก็ได้อะไรเงี้ยครับ แนะนำอย่างน้อยนะที่เราจะต้องทำก็คือซื้อนกจากฟาร์มที่เขาเพาะ มีเยอะแยะนะครับฟาร์มที่เขาเพาะขึ้นมาโดยที่เขายังยังไม่มีใบกำกับการซื้อขายให้เราเนี่ย แต่เขาก็เป็นลูกนกที่เพาะเอง ที่ที่เกิดจากฟาร์มไม่ใช่นกป่าที่จับมาเลี้ยงเนี่ย อันเนี้ยโอกาสที่เขาจะรอดหรือว่าเป็นนกที่ เลี้ยงแล้วเขาจะรอดจนอยู่กับเราเป็น สิบยี่สิบ ปีเนี่ยโอกาสสูงนะครับถ้าเราไปซื้อนกป่ามาเลี้ยงเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับโอกาส ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับเพราะนกป่าเนี่ยเขาจับมาทีละเยอะๆมาเป็น สิบยี่สิบ ตัวอยู่ในตะกร้า อยู่ในตะกร้าเล็กๆตะกร้าหนึ่งมีนกประมาณสามสิบตัว สมมุติว่าหนึ่งในนกตัวนั้นป่วย นะครับ เขาถ่ายออกมา หรือว่าเขาเป็นหวัดนะฮะเพราะลูกนกเนี่ย เวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะเล็มปากกันเขาจะป้อนปากกันน่ะขออาหารจากตัวนู้นตัวนู้นแย่งกันกินอาหารจากปากกันเองอยู่แล้ว เพราะถ้า ไอตัวนั้นไปกินของไอตัวที่ป่วยติดเชื้อมามันก็จะกลายเป็นโดมิโน แตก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 ออกไปแบบ ติดตัวนี้ตัวนี้ติดตัวนู้นตัวนู้นติดกันหมดนะครับแล้วแต่ว่าตัวไหนจะแสดงอาการตัวไหนแข็งแรงหน่อยก็แสดงอาการช้าหน่อยตัวไหนไม่แข็งแรงก็แสดงอาการวันสองวันแสดงอาการละนะครับ ซึ่งความสูญเสียนะบางทีเราไปซื้อมาปุ๊บเนี่ยนกตัวนี้ปุ๊บไปซื้อมาโอ้จากแม่ค้ายังดูแข็งแรงอยู่เลยนะครับพอมาถึงบ้านวันสองวันป่วยละ อันนี้คือเหตุผลที่ไม่อยากให้ซื้อนกนกป่ามาเลี้ยงนะครับ อย่างน้อย ไม่ซื้อจากผมไม่เป็นไรไม่ซื้อจากคนที่มีใบอนุญาตให้เพาะพันธุ์ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขออย่างน้อยก็ขอให้เป็นนกที่แบบมาจากฟาร์มเลี้ยงที่เขาแบบ เลี้ยงมาแบบให้มันถูกสุขลักษณะนะครับซึ่งลูกนกเนี่ยเขาไม่เยอะแล้วก็ การกักกันโรคหรือว่าโรคติดต่อเนี่ยเขาจะมีน้อยกว่านะครับเขาจะมีน้อยโอกาส ที่เราซื้อนกมาแล้วเนี่ยเขาจะรอดเนี่ย มีสูงเลยนะครับแล้วก็ บอกได้เลยว่าราคาจากลูกนกจากฟาร์มที่เขาเพาะกันมาเนี่ยราคาไม่ได้สูงไม่ได้สูงเกินกว่านกป่าที่เราซื้อนะครับ ลองไปเช็คดูได้นะครับ แพงกว่าไม่เกินห้าร้อยบาทเชื่อผมนะครับ ผมเคยไปติดต่อมาละลองถามมาละราคาเขาขายกันประมาณนี้ครับ ลูกลูกป้อนแก้วม่วงพม่า ก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท แค่นั้นเองนะครับนกป่าก็เท่าไหร่ สองพันห้าร้อย ถูกสุดก็ สองพัน ต่างกันแค่ห้าร้อยเงินแค่ห้าร้อย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับ ซื้อเถอะครับ อย่างน้อยขอให้ซื้อนกที่จากฟาร์มมาเลี้ยงนะครับเขาจะแข็งแรงแล้วเขาจะอยู่กับเรา ยี่สิบสามสิบ ปีที่เราต้องการให้เขาอยู่อย่างน้อยก็สิบปีอะไรเงี้ยมีอายุ ที่อยู่กับเราแล้วเราจะรู้สึกรักและผูกพันกับเขานะครับดีกว่าไปซื้อนกป่ามาแล้วก็ มันสูญเสียครับมันสูญเสียแล้วมันไม่คุ้มกันนะครับกับสิ่งที่เราต้องเสียไปพอเราสูญเสียตัวนี้ไปแล้วปุ๊บ ก็บางคนก็เข็ดไปเลยบางคนก็ยังเอออยากจะหามาเลี้ยงอยู่แต่บางคนนี่คือเข็ดหลาบไปเลยคือไม่ยอมเลี้ยงอีกเลยเพราะว่าสงสารเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มถ้าเริ่มต้นดีนะครับทุกอย่างตามมามันจะดีหมดนะครับถ้าเริ่มต้นไม่ดีก็คือ ความเสียหายก็จะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่า คนที่ติดตามนะครับคนที่กำลังคิดจะเลี้ยงนก ครั้งแรก นะครับว่าเราควรจะซื้อนกแบบไหนยังไงนะครับ ขอให้มีความสุขในการเลี้ยงนกนะครับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ